สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 เป็นหน่วยงานส่งเสริม สนับสนุน และให้บริการการจัดการศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4 อำเภอของจังหวัดแพร่ ได้แก่ อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย อำเภอลอง และอำเภอวังชิ้น ในปีการศึกษา 2564 มีโรงเรียนในสังกัด 124 โรง 16 กลุ่มโรงเรียน นักเรียน 8,886 คน ผู้บริหารโรงเรียน 74 คน ข้าราชการครู 647 คน บุคลากรในสำนักงานทั้งหมดจำนวน 61 คน มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 จำนวน 3 ท่าน คือ ดร.ปฐมพงษ์ดอกแก้ว นายพรชัยจันทสาร ดร.ธงชัยคำปวง บริหารจัดการศึกษาโดย นายสันติชัย บัวทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 มีวิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 เป็นองค์กรคุณภาพที่มุ่งพัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ Quality Organization to Excellent Education ค่านิยม องค์กรน่าอยู่ รอบรู้เรื่องงาน บริการเป็นเลิศ การปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในองค์กร เพื่อยกระดับการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพการศึกษามาประยุกต์ใช้ในรูปแบบ 3D โมเดล ประกอบด้วย Physical Dimension Affective Dimension Quality Dimension การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ นายสันติชัย บัวทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุภารกิจและเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นหลักการสร้างและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี ยึดหลักธรรมาภิบาล สร้างความเข้มแข็ง ด้วยการพัฒนาให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ การกระจายอำนาจ เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยกำหนดแนวทางพัฒนางานดังนี้ ดำเนินการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบาย จุดเน้น และกิจกรรมสำคัญในการบริหารงาน ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนเกี่ยวกับแนวทางการทดสอบทางการศึกษา นำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการและพัฒนางาน ขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้งาน เช่น ด้านงบประมาณ ได้แก่ e-money GFMIS ระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ และระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ EGP ด้านงานบริหารทั่วไปได้แก่ ระบบ DMC SET eOffice Smart OBEC AMSS รวมถึงการประยุกต์ใช้โปรแกรมอื่นๆ เช่น Facebook Line และ Zoom ใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารและจัดการศึกษาตามบริบทจุดเน้น นโยบาย บูรณาการการจัดการศึกษา จัดทำแผนบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพชุมชน ร่วมกับคณะทำงานบูรณาการการจัดการศึกษาในระดับจังหวัด ตรวจเยี่ยมติดตามผลการบริหารสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน ติดตามการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม นอกจากนี้ได้นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาการบริหารและจัดการศึกษา โดยการจัดประชุมคณะผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษา และประชุมคณะกรรมการ เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม โปร่งใสและมีธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ KM โดยประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการจัดการความรู้ และจัดให้มีมุมจัดการความรู้ในเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ขับเคลื่อนกระบวนการ PLC และร่วมรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐ เน้นการกระจายอำนาจและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการศึกษา ตามภารกิจที่กำหนดในกฎหมาย จัดโครงสร้างการบริหารงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ชัดเจน มอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดูแลรับผิดชอบภารกิจตามบทบาทหน้าที่ แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 มีวาระการขับเคลื่อนคือ โรงเรียนคุณภาพชุมชน และการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV การกระจายอำนาจให้องค์คณะบุคคล เช่น แต่งตั้งคณะกรรมการ การบริหารงานบุคคล แต่งตั้งคณะกรรมการออกติดตาม ตรวจสอบและการใช้งบประมาณการเงินและพัสดุ แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้าง พัฒนา และประสานเชื่อมโยงเครือข่าย ความร่วมมือในการจัดการศึกษา เพื่อให้เกิดการกระจายอำนาจ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้แก่ เครือข่ายกลุ่มโรงเรียน จำนวน 16 กลุ่มโรงเรียน เครือข่ายสมาคมผู้บริหารครูอำเภอ 4 อำเภอ การบริหารงานด้านวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนปฐมวัย ให้มีการพัฒนาสมวัย ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการบูรณาการ บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประถมศึกษา coding และ STEM ประชุมเชิงปฏิบัติการ การนำนโยบายยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสู่การปฏิบัติแก่ผู้บริหารสถานศึกษา การบริหารงานด้านงบประมาณ ส่งเสริมการวางแผนการใช้งบประมาณ การบริหารงานด้านงบประมาณแบบมีส่วนร่วม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน Result Based Management RBM เพื่อสนองต่อวิสัยทัศน์ ด้านความโปร่งใส และสอดรับกับภารกิจ นโยบาย ปัญหา ความต้องการในการบริหาร ส่งเสริมกระบวนการกำกับติดตามควบคุมและประเมินผลการปฏิบัติงาน การใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ เน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ และประกาศเจตจำนงต่อต้านการทุจริต การบริหารงานด้านบริหารงานบุคคล ส่งเสริมการมีส่วนร่วม วางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบายและปัญหาความต้องการ ส่งเสริมและสรรหาและบรรจุข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างถูกต้อง เป็นธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ ส่งเสริมพัฒนายกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานด้านบริหารงานทั่วไป วางแผนพัฒนาบำรุงรักษาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้สะอาด เป็นระเบียบถูกสุขลักษณะ และปลอดภัย เอื้อต่อการปฏิบัติงาน ปรับปรุงศูนย์พัฒนาวิชาการ เป็นหน่วยฝึกอบรมครูและให้บริการครูและข้าราชการบำนาญในสังกัด ในวันอังคารถึงวันศุกร์ มีการประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากบุคคล หน่วยงาน สถาบัน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพครบ 100% ส่งเสริมให้โรงเรียนประเมินตนเองและจัดทำรายงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้รับฟังแนวทางการประเมินคุณภาพภายนอกภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของสมศ.ส่งเสริมให้ทุกโรงเรียนนำนักเรียนรับการทดสอบทางการศึกษา และจัดกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ได้แก่ 1. ทดสอบตามโครงการพัฒนาอาชีวภาพทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ สสวท ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 414 คน 2. เข้าร่วมกระบวนการแข่งขันทางวิชาการ ระดับนานาชาติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 จำนวน 796 คน ประชากรวัยเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ในเขตพื้นที่บริการ ได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกัน ปีการศึกษา 2563 เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ร้อยละ 100 ได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น มีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ เด็กด้อยโอกาสได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมให้ได้รับการศึกษา ไม่มีเด็กออกกลางคัน ภาพผลสำเร็จและความภาคภูมิใจที่แสดงให้เห็นถึงผลการดำเนินงานในการบรรลุเป้าหมาย ประสบผลสำเร็จตามภารกิจและประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ และเป็นแบบอย่างได้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 มีผลงานที่แสดงถึงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้แก่ ผลการประเมินระดับชาติของนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2563 ดังนี้ ผลคะแนนเฉลี่ยการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยเฉลี่ย 3.81 สูงกว่าระดับชาติ 1.68 ผลคะแนนเฉลี่ยการสอบโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยเฉลี่ย 36.04 สูงกว่าระดับชาติ 0.03 ผลคะแนนเฉลี่ยการสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยเฉลี่ย 46.57 สูงกว่าระดับชาติ 2.67 ผลคะแนนเฉลี่ยการสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยเฉลี่ย 80.6 สูงกว่าระดับชาติ 7.58 ได้รับเกียรติบัตรการดำเนินงานการคัดกรองและวางแผนพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียน ปีการศึกษา 2563 มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ITA ประจำปีงบประมาณ 2564 อยู่ในระดับ A คะแนน 94.07 สถานศึกษาที่มีผลงานเชิงประจักษ์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ รางวัลเสมาปปส.ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการได้แก่ โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ภาคเหนือครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการได้แก่ โรงเรียนบ้านไร่หลวง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นประจำปี 2563 ปีที่ 1 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้แก่ โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราชบำรุง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว ประจำปีการศึกษา 2563 ได้แก่ โรงเรียนบ้านน้ำแรม ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้รับรางวัลในระดับชาติ ได้แก่ นายพรชัยจันทสาร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2563 ประเภทผู้สนับสนุน บุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติได้แก่ รางวัลเชิดชูเกียรติครุสดุดีประจำปี 2564 ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพศึกษานิเทศได้แก่ นางสาวนิตยาวรรณรัตน์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานได้รับรางวัลระดับชาติดังนี้ นายปรีชาชาญอินทรชิต ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2563 ของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย นายไพศาลสุวรรณเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อแก้ว ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2563 ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม องค์กรส่งเสริมพ่อแห่งประเทศไทยจำนวน 5 คนคือ นางอภัยจันทร์สุวิมลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แปง นางกนกพันธ์จันเดชผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากกลาง นางสาวนินรัตน์สุรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนมูล นางนิชการดวงแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีดอก นายปรีชาชาญอินทรชิตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีการศึกษา 2563 ประเภทโล่รางวัลได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีปฏิภาณอินทเนตรผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่หลาป่าป่วย รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี 2563 ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้แก่ นางทัศนีจันป้อมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปิน เกียรติบัตรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อชุมชนคุณธรรมจังหวัดแพร่ได้แก่นางมาลินีดอกแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ครูผู้สอนมีผลงานที่ได้รับรางวัลในระดับชาติ โล่เกียรติคุณรางวัลชนะเลิศแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาปฐมวัยจังหวัดแพร่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ระดับสำนักงานศึกษาธิการภาค 16 ได้แก่ นางศิริลักษณ์เกษมครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลจรุลองรัตนาคาร รางวัลครุสดุดี 2564 ได้แก่ นางแสงเดือนทาขัดครูโรงเรียนบ้านนาตุ้ม รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 18 พุทธศักราช 2564 ระดับสพท.ระดับปฐมวัยได้แก่ นางเปมิกาเทพสาธรครูโรงเรียนอนุบาลจรุลองรัตนาคาร รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2563 ประเภทครูผู้สอนประเภทเกียรติบัตรจำนวน 62 คน รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี 2563 ได้แก่ นางสาวดวงกมลบุญประเสริฐครูโรงเรียนบ้านแช่ฟ้ารางวัลเกียรติบัตรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาดีเด่นได้แก่นายสุวรรณเหล่ากาวีครูโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล นักเรียนที่มีผลงานที่ได้รับรางวัลในระดับชาติได้แก่เด็กหญิงกมลลักษณ์คำรังนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านปงป่าหวายได้รับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2564 ของกระทรวงศึกษาธิการทีมนักเรียนโรงเรียนอนุบาลจรุลองรัตนาคารสบู่ใบนางได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมนำเสนอโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษาในงานสัมมนาวิชาการครบรอบ 10 ปีบ้านวิทยาศาสตร์น้อยกับการศึกษาเพื่อความยั่งยืน จากผลการสำรวจความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการศึกษาผ่านระบบทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขต 2 ประมวลผลตามกระบวนการบริหารงานอยู่ในระดับดีมากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ขอยืนหยัดมุ่งมั่นปฏิบัติงานและขับเคลื่อนให้การศึกษาเด็กไทยในอนาคต เติบโตอย่างพร้อมสมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจ สติปัญญา คุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มุ่งสร้างพื้นฐานที่ดีในวัยเด็ก ปลูกฝังความเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมไทย มีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของความเป็นไทย